สวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับเข้าสู่เช้าวันพฤหัสนะครับพฤหัสบดีวันที่ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ฝนตก สองมือแล้วครับพายุฤดูร้อนเข้านะครับก็เลย มันจะมีเห็ดป่าเห็ดหยังออกได้ก็เลยสิพาไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งแหล่งเห็ดป่านะครับของอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ แหล่งเห็ดป่านี่สิมีอยู่สองหม่องทางไปท่าตูมจากรัตนบุรีไปท่าตูมหม่องหนึ่งแล้วก็จากรัตนบุรี
Okay.
ไปศรีสะเกษบ่ไปอุทุมพรนะครับไปแยกส้มป่อยนี่แหละ เป็นแหล่งใหญ่เติบนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับมื้อนี้ไป เส้นทางนี่เป็นเส้นไป ศรีสะเกษครับจากรัตนะไปศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับเลยบรรทัดมาเฮาก็สิเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปศรีสะเกษนะครับสามแยกนะครับ โอเค ไอ้ ป่าเก็บเห็ดก็สิอยู่ทางหน้านี่แหละครับ ใกล้ถึงแล้วครับพี่น้อง นี่ มีแต่ป่าเห็ดเลยครับนี่ ป่าเห็ดเป็นป่า ป่าของหลวงนะครับ ที่สปก.มั้งป่าธรรมชาตินะครับป่าอนุรักษ์เออว่าจะสิว่าจังได๋จะคิดถึง นี่เป็นป่านะครับอันนี้คือเส้นไป ศรีสะเกษนะครับ เชื่อมต่อจากจังหวัดสุรินทร์ไปศรีสะเกษนะครับอำเภอรัตนะของผมนี่แหละครับ ทางโค้งโค้งจักหน่อย โอ้หลายโค้งนะครับต่อไปจะข้ามน้ำซีได้ไหม ว่าแม่น้ำซีน่าจะว่าน้ำยังก็บ่รู้ น้ำห้วยห้วยทับทัน อาจจะเป็นห้วยทับทันนะครับ นี่ข้ามแล้วกับสะพานห้วยทับทันนะครับ มีน้ำไหมครับพี่น้อง น้ำไหลอยู่ เอาละครับเริ่มเข้าเขต เห็ดป่าแล้วครับ นี่เอาเจอทินเหนียวเพิ่นไปใส่เบิดไป <laughs> บ่มีครับพี่น้องเพิ่นหายเบิด <laughs> สถานที่แรกครับโอ้ยบ่มีครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเก็บอยู่บุบ่ทันมาอยู่ มีบ่หลาย โอ้ย มีบ่หลายพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่องนึงนะครับทางบ้านหนองกาทางไปอำเภอท่าตูมครับทางเขาสุรินทร์ครับจากอำเภอรัตนบุรี ไปอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เอาละครับพี่น้องถึงแล้วนะครับอันนี้คือทางบ้านหนองกานะครับทางเขาท่าตูมจากรัตนบุรีไปสุรินทร์นะครับ อันนี้นาซิมีหลายเลยล่ะ นี่ ผึ้งนะครับ รังผึ้ง บ่ทันมีเห็ดหลายปานใด มีแต่รังผึ้งนะครับ รังผึ้ง มิ่มมิ่มบ้านเราแล้วก็บักแงว ผลไม้ป่า ผึ้ง แล้วก็มันนะครับ แตง โอ้ย บ่มี เห็ดบ่ทันมีนะครับ โอ้ย บักแงว มีแต่ผึ้งนะครับ ผึ้งหลายคัก ป๊าด ผึ้งป่านะครับ ทางนั้นก็เป็นผึ้งนะครับ สิมาเบิ่งเห็ดเดะ เบิ่งแต่ผึ้งกับผลไม้นะครับ บ่ได้แหบดอกพี่น้องเอ้ย โยมบ่ได้แหบ พระก็บ่ได้ฉันเอา มีแต่ผลไม้ป่าครับ เห็ดป่าเพิ่นไปเก็บอยู่บ่ทันออกมา ครับ อ่า มิ่มครับ มิ่ม เนี่ยบักหลายเลยมิ่ม ฝั่งนี้ก็เป็นยาวๆเลยครับ ร้านแบบยาวเลยแต่ว่าเป็นขายมิ่มขายผึ้งนะครับ ไปพี่น้องบ่คือดอก บ่ได้ฉันบ่ได้แหบ บ่ได้เพล กลับเมือครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เมือก่อน สวัสดีครับ